ลี่ยนสมาร์ทโฟนให้เป็นมอนิเตอร์พร้อมส่งสัญญาณภาพและเสียงแบบไร้สาย เปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้เป็นมอนิเตอร์พร้อมส่งสัญญาณภาพและเสียงแบบไร้สาย เปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้เป็นมอนิเตอร์พร้อมส่งสัญญาณภาพและเสียงแบบไร้สาย
กล้อง speed 3 2 1
เปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้เป็นมอนิเตอร์และส่งสัญญาณภาพและเสียงแบบไร้สาย และนี่คือ Hollyland Vcore ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับ Vcore กันก่อนเลยนะคะ Vcore คืออุปกรณ์รับส่งสัญญาณภาพและเสียงไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Hollyland ที่เขาถูกออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนค่ะ Vcore เนี่ยเขามาในคอนเซปต์ Your Phone Your Monitor นะคะ ก็คือเขาจะสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือที่เรามีกันทุกคนเนี่ยแหละค่ะ ให้กลายเป็นจอมอนิเตอร์ได้ ซึ่งเขารองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า HollyView ค่ะ ซึ่งเขารองรับความละเอียดแบบ 4K 30 เฟรมเลยนะคะ ซึ่งฟีเจอร์ภายในแอปพลิเคชันเนี่ยก็เหมือนกับจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปของเรา ก็คือมี Picking Focus Waveform หรือว่า 3D LUT เรียกได้ว่าเราสามารถเช็คโฟกัสเช็คแสงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถ record วิดีโอผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วย เรียกได้ว่าสะดวกสุดๆ ไปเลยละค่ะ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ ตัว Vcore เนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อแบบส่ง 1 รับ 4 ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อแบบ 1 ตัว TX กับ 4 แอป ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับทั้งโทรศัพท์แล้วก็แท็บเล็ตได้พร้อมกันถึง 4 เครื่อง อีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือ 1 ตัว TX 1 ตัว RX แล้วก็ 2 แอปค่ะ และอีก 1 รูปแบบนะคะก็คือ 1 ตัว TX แล้วก็ 2 ตัว RX ค่ะ ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ wireless รับส่งสัญญาณภาพและเสียงไร้สายในตระกูล Pyro Series ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ในเรื่องของการบันทึกนะคะ เขาจะบันทึกผ่านไฟล์ proxy ค่ะ ซึ่งมันจะลิงก์กับไฟล์กล้องที่ถ่ายจริงโดยอัตโนมัติ ซึ่งมันจะทำให้ง่ายต่อการตัดต่อมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่เป็นสายภาพนิ่งนะคะ อยากได้ภาพ RAW หรือว่า JPEG เนี่ย ก็สามารถโอนภาพความละเอียดสูงแบบไร้สาย ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า HollyView และในส่วนใครที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่า MacBook นะคะ ก็สามารถใช้งานผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Holly Link ได้ค่ะ ซึ่งเขาสามารถเชื่อมกับ Capture One ได้นะคะทำให้เราสามารถถ่ายภาพปุ๊บ ภาพเด้งเข้าเครื่องปั๊บแบบนี้เลยค่ะ ภายในกล่องที่เขามีมาให้นะคะ อย่างแรกก็คือ phone holder ค่ะ แล้วก็ magnetic นะคะ เอาไว้ mounting กับโทรศัพท์มือถือ ส่วนพอร์ตที่เขามีมาให้นะคะ ก็จะเป็น HDMI in กับ USB-C out แล้วก็รองรับ SD card ด้วยนะคะ Hollyland Vcore เนี่ยเขาส่งสัญญาณในคลื่นความถี่อยู่ที่ 5 GHz ค่ะ ซึ่งสามารถส่งในระยะทางไกลถึง 350 ฟุต แล้วก็ค่า latency ของเขาจะอยู่ที่ 0.06 วินาทีค่ะ ซึ่งเขามีของแถม utility อีกเพียบเลยนะคะ ก็คือ 1 เราสามารถ live stream โดยที่เราไม่ต้องต่ออะไรให้ยุ่งยาก 2 นะคะ ก็คือเราสามารถควบคุมกล้องผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้เลย 3 ก็คือเขาสามารถเป็น power bank ในยามฉุกเฉินได้ค่ะ เราสามารถชาร์จไปใช้ไปได้นะคะ เพราะว่าเขา built in แบตเตอรี่มาให้เราอยู่ที่ 5,000 1,150 มิลลิแอมป์ค่ะ สรุปเลยนะคะ Hollyland Vcore เนี่ยเขาจะมาเป็นตัวช่วยทำให้การทำงานของเราง่ายแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาจะมาเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือธรรมดาธรรมดาของเราให้กลายเป็นทั้งจอมอนิเตอร์ ซึ่งสามารถดูได้ทั้งหลายจอด้วยนะคะ และนอกจากนี้ยังสามารถปรับให้เป็นตัวรับส่งสัญญาณได้ทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอ แถมยังช่วยในงาน live stream ก็ทำได้ค่ะ Hollyland Vcore เนี่ยเขาถือว่าเป็น gadget ที่จะมาช่วยทำให้การทำงานของเราทั้งสะดวกแล้วก็ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าของเราได้มากเลยละค่ะ